เรามี3วิธีที่จะโชว์ให้พวกทีวีเห็นว่าใครมีอำนาจเหนือพวกมันนะครับ2ใน3วิธีจะทำให้ทีวีของคุณไม่มีโชว์ไม่มีรายงานอากาศหรือว่าโฆษณาอีกต่อไปสรุปคือโลกแตกครับเนื่องจากทีวีจะเสียไปตลอดกาลในของเหลวเหล่านี้นะครับก็จะมีทีวีเพียงเครื่องเดียวที่อยู่รอดถ้าเอามันจุ่มลงไปแต่ว่าปัญหาของเราก็คือมันคือตู้ไหนกันแน่ล่ะครับ และข้างใต้คุณนาวยอร์กมีน้ำกลั่น30 ลิตรซึ่งพบได้ในแบตเตอรี่รถยนต์หรือว่าในเตารีดไอน้ำ ตู้ถัดไปเป็นน้ำเกลือแร่ที่นักวิ่งจ็อกกิ้งรู้จักกันดีครับและผู้หญิงที่อยู่ในตู้ก็คือคุณบาบาร่าเอริชมันไงครับและตรงนี้คุณแซนดี้ก็กำลังจะหล่นลงไปในน้ำมันสลัดเป็นน้ำมันทานตะวันแท้ 100% ครับคุณเอริชมัน
ค่ะและตอนนี้ก็มาถึงคำถามแรกสำหรับอิงโก้และแซนดี้เราอยากจะรู้ว่าเครื่องรับโทรทัศน์จะยังทำงานได้ในของเหลวชนิดใดนะคะ ข้อ 1ในน้ำกลั่น ข้อ 2ในเครื่องดื่มเกลือแร่หรือว่าข้อ 3ในน้ำมันสลัด คุณแซนดี้คะน้ำมันสลัดคุณต้องเคยเห็นในครัวแต่ยังไม่เคยเอาทีวีใส่ลงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันคิดว่าน้ำมันสลัดนะคะ
ไม่จริงมั้งแต่มันฟังดูแปลกๆนะ
ใช่สิ มันแปลกตรงไหนล่ะคะที่คิดว่าน้ำมันสลัดเนี่ยมันมีความเข้มข้นซึ่งแตกต่างจากน้ำหรือว่าเกลือแร่นะคะทำให้มันไม่สามารถซึมเข้าทีวีได้โดยตรงยังไงล่ะคะฉันคิดอย่างนั้นนะคะ
อือฮึ อ๋ออย่างนั้นเอง
ฉันก็ไม่รู้นะ
อืม
คือว่าฉันก็อธิบายได้อย่างง่ายที่สุดก็แค่นี้แหละค่ะ
อืม ถ้าคุณคิดอย่างนั้น ก็เลือกข้อ3 ใช่ไหมคะข้อ3ตกลงคุณเลือกข้อ 3นะคะ
ค่ะฉันตอบข้อ 3 ใช่ค่ะข้อ 3ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อิงโก้คุณล่ะคะ
ถ้าทีวีของผมตกลงไปในน้ำมันสลัดเนี่ยผมคงทิ้งมันลงถังขยะไปแล้วนะครับ
<laughs>
ผมอยากจะให้เกมในวันนี้ตื่นเต้นมากขึ้นผมขอเลือกข้อ2ถึงแม้ผมจะไม่มีคำอธิบายแต่สัมผัสที่6บอกผมว่าผมน่าจะเอาทีวีใส่ลงไปในเครื่องดื่มเกลือแร่มากกว่านะครับข้อ2ดีที่สุดครับ
ดีจังเลยที่คุณเลือกข้อ 2 เดี๋ยวเราจะให้เขาได้เห็นการอวสานของวงการโทรทัศน์เยอรมันกันค่ะว่าเป็นยังไง
น้ำเกลือแร่อย่างนั้นเหรอคะเนี่ย
ก่อนที่เราจะทำให้ทีวีเสียขอพูดกันถึงข้อมูลเกี่ยวกับไฟฟ้าสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้กระแสไฟฟ้าวิ่งได้ก็ต้องมีประจุไฟฟ้าหรือว่าส่วนของกระแสไฟฟ้าที่เล็กที่สุดและมีค่าเป็นลบด้วยนะครับที่จะวิ่งอยู่รอบนอกจุดกลางของอะตอมตลอดเวลาและเมื่อมันวิ่งไปในทิศทางเดียวกันก็จะทำให้เกิดกระแสไฟ เอาละ เราจะเอาทีวีหย่อนลงไปในของเหลวกันนะครับอันดับแรกเราจะเอาคุณนายอกจุ่มลงไปในน้ำกลั่นฟังคำสั่งผมนะเอาทีวีลงได้ ว้าว <laughs> ฮ่าฮ่า
เจ๋งซะแล้วนะครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ นักฟิสิกส์มือสมัครเล่นยังรู้เลยว่าน้ำกลั่นน่ะไม่นำกระแสไฟฟ้าทำไมมันถึงเกิดไฟช็อตเพราะว่าน้ำเองเนี่ยจะนำกระแสไฟฟ้าได้ก็ต่อเมื่อมีแร่ธาตุอยู่ในนั้นซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในน้ำธรรมดานะครับถ้าคุณเอาแร่ธาตุใส่ลงไปในน้ำมันจะทำให้เกิดไอออนในน้ำได้นะครับซึ่งไอออนต่างหากที่จะนำกระแสไฟฟ้าไม่ใช่น้ำนะครับ ในน้ำกลั่นจะไม่มีไอออนมันจึงไม่นำกระแสไฟฟ้า แต่เนื่องจากความสกปรกที่มันเกาะอยู่ตามทีวีอันได้แก่พวกแร่ต่างๆไอออนก็จะถูกนำลงสู่น้ำกลั่นทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าและทีวีก็ช็อตทันทีครับคำตอบข้อหนึ่งจึงผิดนะครับ เรามาทดลองกับเครื่องดื่มเกลือแร่กันต่อดีกว่า เอาคุณเอริชมาลงน้ำได้เลยครับ
ทำไมมายุ่งกับฉันด้วยอะเนี่ย ไม่เข้าใจ
โอ้โห โอ้ยโยโย ในเครื่องดื่มเกลือแร่จะมีพวกแร่ธาตุผสมอยู่ครับความเข้มข้นของสารเหล่านี้คล้ายกับเลือดของเราทำให้เราสามารถรับสารที่ดื่มเข้าไปในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว สารจำพวกให้ความสดชื่นนี้อันที่จริงผลิตขึ้นมาจากน้ำเปล่าธรรมดาครับแต่ก็มีไอออนผสมและลอยอยู่ด้วยฟุบแล้วภาพก็จะดับไปครับดังนั้นคำตอบข้อ2จึงเป็นคำตอบที่ผิดคำตอบที่ถูกคือข้อ 3น้ำมันสลัดครับ
ว้า วเห็นไหมล่ะฉันถูกแล้ว
คุณแซนดี้ในน้ำมันสลัดฮะ เอาคุณแซนดี้ลงน้ำมันสลัดได้เลยครับ
ว้า ว
เอาล่ะครับน้ำมันสลัดนี่ประกอบไปด้วยน้ำและก็ธาตุคาร์บอนซึ่งในนั้นจะไม่มีประจุไฟฟ้าเพราะไม่มีไอออนแล้วก็ไม่ยอมปล่อยให้ไอออนผ่านเข้าไปสรุปคือมันไม่นำกระแสไฟฟ้านั่นเองครับเราจึงใส่ทีวีลงในน้ำมันได้อย่างไม่มีปัญหาและรายการก็จะฉายต่อไปได้เลยนะครับคุณเอริชมันครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเบอร์นี่ คำตอบเครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ยเป็นคำตอบที่หลอกเรามากที่สุดเช่นเดียวกับข้อน้ำกลั่นแต่ที่ถูกต้องก็คือน้ำมันสลัด